อยากเรียนที่โรงเรียน อยากเรียนที่โรงเรียน อยากเรียนที่โรงเรียนกับครู ติดตรงโควิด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  ไปไหนไม่ได้เลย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 คิดถึงครูจังเลย จึงต้องเรียนออนไลน์กับครู หนูจะตั้งใจเรียนอย่างดี สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ นักเรียนไม่สามารถมารับใบงานกับคุณครูได้นะคะ คุณครูก็เลยจะให้นักเรียนทำในสมุดนะคะ โดยซื้อสมุดมาแล้วก็จะทำโจทย์ปัญหาที่ครูจะสอนในวันนี้นะคะ เขียนลงสมุดแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งครู ทุกหน้าที่นักเรียนเขียนนะคะ จะต้องเขียนชื่อนะคะ ถ่ายรูปมาส่งนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบ วิธีการนะคะทำข้อหนึ่งนักเรียนอ่านโจทย์ก่อนตอนแรกนักเรียนอ่านโจทย์ซะก่อนนะคะ แล้วก็มาทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหา แล้วดูว่าโจทย์ถามหาอะไร โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง นะคะ แล้วก็มาวางแผนแก้ไขปัญหา ดูว่ามันเป็นวิธี ใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบนะคะ ใช้วิธีการอะไร อ่ะเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าเป็นบวกมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น หรือว่าเอามารวมกันเป็นวิธีบวก ถ้าลดวิธีลบมันจะลดลง หรือว่าแบบเปรียบเทียบคนนู้นมีมากกว่าคนนี้มีมากน้อยกว่า หรือว่ามีเงินอยู่เท่านี้ แต่ว่าอยากเก็บให้มันได้ถึงสองหมื่นมีเงินอยู่ห้าพันจะต้องหาเงินอีกเท่าไหร่อย่างนี้ก็จะเป็นวิธีลบนะคะ แล้วก็แสดงวิธีทำนะคะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนวิเคราะห์โจทย์ไปแต่ละข้อละข้อ แล้วนักเรียนก็จะได้ไปหัดทำนะคะ มาดูข้อหนึ่งก่อนนะคะ ข้อหนึ่ง ดูนะคะ เดือนแรกฮ่องเต้ขายไข่ไก่ได้ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ฟอง เดือนที่สองขายไข่ไก่ได้ สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ ฟอง รวมสองเดือนฮ่องเต้ขายไข่ไก่ได้กี่ฟอง โจทย์นะคะ โจทย์ถามหาอะไร ก็ ถามว่ารวม ขายไข่ไก่ได้กี่ฟองนั่นเองนะคะ รวมขายไข่ไก่ได้กี่ฟอง เขาอยากรู้ว่าขายไข่ไก่ทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วนี่เราก็มาดูว่าเขาถามหาอะไรบ้าง ก็จะเป็นเดือนแรกขายได้เท่านี้ เดือนที่สองขายเท่านี้ เอามารวมกัน รวมกัน เป็นวิธี บวกนะคะ แล้วเรียนก็มาแสดงวิธีทำอย่างนี้ บรรทัดแรกอ่ะครูให้ดูโจทย์ด้วย บรรทัดแรก เขียน เดือนแรกฮ่องเต้ขายไข่ไก่ได้ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ฟองนะคะ อ่า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ฟอง แล้วตรงเนี้ยท่านนักเรียนให้เว้นให้มันมีช่องว่างพอที่จะเขียนได้นะคะเดือนที่สองขายไข่ไก่ได้ สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ ฟองนะคะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้มันเป็นวิธีบวกตามที่ประโยคสัญลักษณ์เนี่ยเราก็เครื่องหมายบวกมาใส่ตรงนี้นะคะ ตรงบรรทัดที่สามจะเป็นเราจะหาคำตอบแล้วนะคะรวมสองเดือนฮ่องเต้ขายไข่ไก่ได้ก็มาบวกห้าบวกสี่ได้เก้า สี่บวกแปดได้สิบสองใส่สองทดหนึ่ง หกบวกสอง หก เจ็ด แปดบวกตัวทดเป็นเก้านะคะ สองบวกหนึ่งเป็นสามฟองหน่วยคือฟองเสร็จแล้วก็เขียนตอบ รวมสองเดือนฮ่องเต้ขายไข่ไก่ได้ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ฟองเป็นตัวเลขไทยเขียนหน่วยด้วยทุกครั้งนะคะ เว้นไปหนึ่งบรรทัดขีดเส้นใต้อย่างนี้ก็เสร็จหนึ่งข้อนะคะเสร็จไปหนึ่งข้อนะคะ อ่านักเรียนทำแบบนี้นะคะเขียนใส่สมุดถ่ายรูปมาส่งครูทุกหน้าที่เขียนต้องเขียนชื่อนะคะทุกหน้าที่ทำเขียนชื่อ ไว้ข้างล่างนะคะ ข้อสองครูจะพาวิเคราะห์โจทย์แต่ว่าจะไม่ได้ทำให้ดูเหมือนข้อแรกนะคะ อ่า ข้อสอง พี พี ขายข้าวได้เงิน สี่พันสามร้อย บาท ขายข้าวโพดได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท พี พี ขายข้าวและข้าวโพดได้เงินกี่บาท ข้าวข้าวกับข้าวโพดรวมรวมเป็นวิธีเลยคะ วิธีบวกนะคะเป็นวิธีบวก นักเรียนก็ทำเขียนประโยคสัญลักษณ์ เท่ากับสี่เหลี่ยม สี่พันสามร้อย บวก หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่ากับสี่เหลี่ยมแล้วก็แสดงวิธีทำ ข้อที่สามนะคะ ต้นข้าวมีเงินฝากธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท เยอะเลย วันนี้นำไปฝากอีกละ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต้นข้าวมีเงินฝากในธนาคารเท่าไหร่ตอนแรกมีเท่านี้เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจึงเป็นวิธีบวกนะคะวิธีบวกอ่าก็เขียนมาประโยคจากนักเรียนจดไว้ด้วยนะคะว่าวิธีอะไร อ่าต่อไปข้อสี่ ลูกน้ำขายข้าวเหนียว หนึ่งพัน เจ็ดร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัม ขายข้าวเจ้า สองพัน กิโลกรัมลูกน้ำขายข้าวเหนียวและข้าวเจ้ากี่กิโลกรัม นะคะอ่า ขายข้าวเหนียวและข้าวเจ้ากี่กิโลกรัมตรงนี้คือ คำถามว่าเขาอยากรู้อะไรนะคะเขาอยากรู้อะไร ข้าวเหนียวและข้าวเจ้ารวมกันเป็นวิธีบวกนะคะเป็นวิธีบวกอ่าเราก็เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า บวก สองพัน เท่ากับสี่เหลี่ยมแสดงวิธีทำออกมา ต่อไป ข้อนี้นะคะข้อนี้ กังฟูมีเกลือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ถุงขายไป นะคะขายไป หนึ่งพันห้าสิบ ถุงกังฟูเหลือเท่าไหร่ ลดลงใช่ไหมคะเกลือของกังฟูน้อยลงนะคะน้อยลงจึงเป็นวิธีลบนะคะวิธีลบนะวิธีลบอ่ะ วิธีลบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นักเรียนก็เนี่ย ทำวิธีลบแล้วก็ทำลงมาเหมือนกันตั้งตั้งหลักให้มันตรงนะคะ ให้มันตรงแล้วก็ แสดงวิธีลบ ซึ่งเราบวกลบเราทำมาเยอะแล้วและทำเป็นนะคะ ต่อไปข้อหกค่ะ รุ้งมีเงิน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รุ้งมีเงินน้อยกว่าวุ้นเส้น เก้าร้อยสิบห้า บาท วุ้นเส้นมีเงินกี่บาท เอเขาถามหาว่าวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้น มีเงินเท่าไหร่นะคะ วุ้นเส้นมีเงินกี่บาท อ่า เขียนตัวแดงไว้ อ่า มีเงินกี่บาท วุ้นเส้นเขาไม่ได้บอกมา แต่เขาใบ้มาว่าวุ้นเส้น มากกว่ารุ้ง นั่นคือรุ้งมีเงินน้อยกว่า รุ้งมีเงินอยู่เท่านี้ วุ้นเส้นมีอยู่เท่านี้ วุ้นเส้น สูงขึ้นมา ใช่ไหมคะ สูงขึ้นมา เพราะฉะนั้น ต้องเอามาบวกถึงจะได้เป็นเงินของวุ้นเส้นนะคะ วุ้น อ่า รุ้งมีเงินน้อยกว่า ต่อไปข้อเจ็ด พีท ต้องการซื้อแพะจำนวน อ่า ขอโทษ ราคานะคะ ราคา สองพันหนึ่งร้อย สองหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่มีเงินเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท พีทต้องหาเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ เงินที่จะซื้อแพะเท่านี้ สองหมื่น มันสูงกว่า แต่เงินที่ อ่า มีพีทมีอ่ะมันน้อยกว่าอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ มันน้อยกว่ามันลดลง มันต้องหาเพิ่มขึ้นไป ครูเคยบอกว่าถ้าหาความต่างนะคะ ก็ต้องเป็นวิธีลบ ข้อนี้เป็นวิธีลบนะคะ นักเรียนจดไว้เลยนะคะ แล้วก็แสดงวิธีทำออกมา ข้อแปด มิวสิกขายก๋วยเตี๋ยวได้เงิน หนึ่ง หมื่น บาท ขายข้าวผัดได้เงินน้อยกว่าขายก๋วยเตี๋ยว สามพันห้าร้อยสิบแปด บาท มิวสิกขายข้าวผัดได้เงินกี่บาท ขายก๋วยเตี๋ยวได้หมื่นหนึ่ง ขายข้าวผัดได้น้อยกว่า ข้าวผัดอยู่ข้างล่างนะคะ ได้น้อยกว่า แล้วถามหาอะไร ถามหาข้าวผัด จึงลบนะคะ ลบเป็นวิธีลบนะคะ ต่อไปข้อเก้า ดอยอินทนนท์สูง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร ดอยสุเทพสูง หนึ่งพันหกร้อยเอ็ด เมตร ดอยอินทนนท์สูงกว่าดอยสุเทพเท่าไหร่ เปรียบเทียบกัน เป็นวิธีลบ เอา สองพันห้าร้อยสิบห้า ลบ หนึ่งพันหกร้อยเอ็ด นะคะ เท่ากับสี่เหลี่ยม ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสิบ ครูนำนักเรียนไปทัศนศึกษา จ่ายค่าอาหาร หกพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท จ่ายค่ารถ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครูจ่ายอาหารค่าอาหารและค่ารถทั้งหมดเท่าไหร่ ค่าอาหารค่ารถเอามารวมกันนะคะ เป็นวิธีวิธีบวกนะคะ วิธีบวก อันนี้ตรงเนี้ยมันเป็นหลักหมื่นกับหลักพันนักเรียนต้องตั้งหลักให้มันตรงกันนะคะ ว่าเลขห้าหลักหน่วยเนี่ยก็ต้องตรงหลักหน่วยตรงนี้นะคะ ให้มันตรงกันไม่งั้นจะผิดนะคะ มีสิบข้อนะคะ อ่าเดี๋ยว นักเรียนทำมาส่งครูนะคะ ถ่ายรูปอย่าลืมว่าทุกหน้าจะต้องเขียนชื่อนะคะ จะต้องเขียนชื่อ อ่าแต่ครูจะทำอัลบั้มไว้ให้นักเรียนส่งรูปที่ทำมาส่งครูนะคะ อ่านักเรียนถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็ค่อย หาแชทมาถามครูนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ